สวัสดีครับ ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กมาแล้วครับวันนี้อ่าวันนี้เป็นเมนูแกงทางเหนือกันบ้าง ทานอาหารภาคกลางมาบ่อยแล้ว อาหารใต้ก็มีบ้าง วันนี้เป็นอาหารเหนือครับ จะเป็นนี่ครับ อ่า แกงขนุน อันนี้เป็นขนุนอ่อนนะครับ ผมปอกเปลือกต้มไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะแกงแล้วฮะ ก็ต้มให้มันสุกระดับหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณถ้วยหนึ่ง น้ำหนักก็สัก สี่ร้อยกรัมได้ ใส่กระดูกหมู อันนี้มีกระดูกอ่อนปนด้วยนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยกรัม วันนี้ใส่เยอะหน่อยเพราะว่า อยากกิน <laughs> โอเคครับ กระดูกหมูนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็จะมีใบชะพลูครับ หนึ่งถ้วย ชะอมเด็ดแล้วล้างให้เรียบร้อยนะครับ อุ้ย นิดหนึ่ง ครึ่งถ้วย ถ้าใครชอบก็ใส่เยอะ แต่ใส่เยอะ บางคนไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นมัน ค่อนข้างฉุน มะเขือเทศลูกเล็กนะครับ คือไม่ต้องเล็กมากก็ได้ลูกลูกไม่ต้องใหญ่ผ่ากลางก็พอฮะ อันนี้ผมใช้ประมาณสามลูก อ่าพริกแกงนะครับ ในพริกแกงจะมีหอมแดง พริกแห้ง กระเทียม กะปิ เกลือ โขก รวมกัน ใครชอบละเอียดโขกละเอียด ผมชอบหยาบนิดนึงก็โขกหยาบนิดนึง ประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันเลยดีกว่า เครื่องปรุงรสวันนี้ผมก็จะมีน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรส โอเคครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่ง วันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกในช่วงของการ มันนานตรงตรงที่เราตุ๋นซี่โครงให้มันเปื่อยตามที่เราต้องการนะครับ แต่ก็ไม่ได้นานมาก เพราะว่าเราไม่ได้เอาจนแบบเปื่อยนุ่มยุ่ยไปเลย เราก็เอาที่แบบพอทานได้ เพราะว่า หิวข้าว <laughs> หลักๆเลย แล้วก็ เอาที่มันพอทานได้ครับ ผมไม่ชอบซี่โครงที่มันเปื่อยมากไปนัก ถ้าเราไม่ได้ทำน้ำซุป น้ำซุปผมก็จะใช้กระดูกเล้งเป็นหลัก มันก็จะค่อนข้างนิ่มกว่า โอเคครับ ตอนนี้น้ำเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่พริกแกงลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเสียเวลาในการตุ๋นกระดูกพักใหญ่ นี่ครับ พริกแกงก็โขลกแล้วก็จะประมาณสองช้อนโต๊ะได้ แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมชอบพริกแกงที่ค่อนข้างหยาบนิดนึง เพราะว่าอย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งว่า ผมชอบ ให้มันมีสีสันของพริกกระเทียมหอมปนมาในเครื่องแกงเราด้วยครับ ยกเว้นแกงที่มันเป็นแกงที่ต้อง น้ำ น้ำแบบละเอียดจริงๆ อย่างแกงพะแนงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะโขลกจนละเอียดเลยถ้าแบบนั้น นี่ครับเดือดแล้ว เราก็จะลดไฟลงนิดนึงเพราะว่าผมใช้เตาเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า อ่าไฟมันจะค่อนค่อนข้างควบคุมยากกว่าเตาแก๊สนิดนึงฮะ ความสม่ำเสมอต้องต้องเรียนรู้สักพักใหญ่ๆเลย ถึงจะใช้คล่อง โอเคเดือดนะครับใส่พริกแกงไปแล้วตอนนี้ตั้งมาสักพักนึงกลิ่นเริ่มหอมนะครับผมก็จะใส่ กระดูกซี่โครง ลงไปเลย ว่าเดี๋ยวเราจะ ตั้งซี่โครงให้มันสุกเปื่อย แบบที่เราต้องการ เพื่อนๆคนไหนชอบนิ่มๆก็ตุ๋นนานๆเลยครับใส่น้ำเยอะแล้วก็ตุ๋นนานๆเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่น้ำงวดแล้วกระดูกมันเปื่อยได้ที่เราจะมาปรุงรสชาติอีกทีนึง แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรมากหรอกครับเพราะว่าในพริกแกงเนี่ยมีกะปิมีเกลือ เราจะมีเปรี้ยวอมหวานจากมะเขือเทศ อ่าน้ำกระดูก เราก็จะมีขนุนสุก ชะอมใบชะพูพวกนี้มันจะให้รสกลมกล่อมอยู่แล้วเวลาที่เราแกงไปในไปสักพักหนึ่ง เนี่ยฮะพอใส่ไปแล้วคราวนี้เราก็จะเร่งไฟนิดนึงให้มันเดือด พอมันเดือด แล้วเราก็จะลดไฟมาเป็นไฟกลางแล้วก็ตุ๋นจนกระดูกมันเปื่อยตามที่เราต้องการ แล้วถึงจะเป็นขั้นตอนของการปรุงรสชาติ พอปรุงรสชาติเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขนุนที่เราต้มไว้นะครับเนื่องจากว่าจะให้ดูนิดนึงคือขนุนผมผมต้มนานแล้ว เอาง่ายๆคือมันเปื่อยแล้วล่ะผมจะไปใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนิดๆหน่อยๆเราก็ตั้งสักครู่แค่นั้นแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้มขนุนแค่พอสุกก็จะต้องเคี่ยวนานนิดนึง ขนุนมันจะได้นิ่มลงมามันจะได้อร่อย เราก็จะเหลือมะเขือเทศแล้วก็ชะอมใบชะพูแล้วก็ จะเสร็จแล้วครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ ผมขออนุญาตตุ๋นกระดูกจนมันเปื่อยตามที่เราต้องการก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่กระดูกเปื่อยอะไรแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาด้วย โอเคครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ตุ๋นกระดูกผมมาจน อ่าสุกเปื่อยตามที่ผมต้องการแล้วนะครับน้ำมันก็จะลดลงไปประมาณนี้ มันจะข้นขึ้นมาฮะเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนได้ครับเพราะว่าในพริกแกงเรามีรสชาติอยู่แล้ว อ่า มีออกเค็มบ้างแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ขนุนนะครับที่เราต้มเอาไว้นะครับ เป็นขนุนอ่อนนะครับ คือลูกเล็กๆอยู่ยังยังไม่สุก ก็เอามาปอกแล้วก็ ต้ม เอาแต่ข้างในมันนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเร่งไฟสักครู่หนึ่งแล้วเราจะตุ๋นเจ้าขนุนไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอไฟเดือดกันครับให้รอน้ำเดือดก่อนพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่มะเขือเทศ จังหวะที่เราจะเคี่ยวขนุนอีกครู่หนึ่งเนี่ยเราจะเคี่ยวมะเขือเทศไปด้วยให้มัน นิ่มลงมาแล้วก็รสชาติของมะเขือเทศและสีมะเขือเทศจะออกมาในน้ำแกงเราครับมันจะน่ารับประทานมาก เมนูนี้จะไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับ จะเป็นกะปิแทน เพราะทางเหนือจะทานกะปิค่อนข้างเยอะกว่า หิวข้าวซะแล้ว ข้าวสุกแล้วด้วย วันนี้รับรองมีเบิ้ลแน่นอนครับ โอเคครับ พอเริ่มเดือดนะครับ ผมจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยที่หั่นเตรียมเอาไว้ คราวนี้ก็ เคี่ยวมะเขือเอ้ยมะเขือเทศ กับ ขนุน ไปสักครู่ใหญ่ๆนะครับ รอจนกว่ามะเขือเทศมันจะเริ่มนิ่มแล้วก็ขนุนนิ่มลง เราจะมีพวกสีและรสชาติของมะเขือเทศนะครับ ออกมาในน้ำแกงเราด้วย นะฮะ โอ้ยเห็นกระดูกแล้วอยากแทะเลย เขาเรียกแทะหรือเปล่า แต่บ้านผมเรียกแทะกระดูก ไปเจอบางพื้นที่เพื่อนผมเรียกแง่นกระดูก ก็แล้วแต่พื้นที่ครับว่าจะใช้คำประมาณไหนแต่ความหมายเดียวกัน ตอนนี้ขนุนผมนิ่มแล้วนะครับ แล้วก็มะเขือเทศก็เริ่มสุกละ เห็นไหมฮะน้ำมันจะเริ่มข้นลงไป ความหอมมาเยือนแล้วก็ลดไฟครับ เราจะเริ่มชิมก่อน เพราะว่าการทำอาหารดีที่สุดเลยคือก่อนปรุงรสให้ชิมก่อน เหมือนเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวครับ ชิมก่อนปรุงอะไรอย่างเงี้ย โอเค ได้รสอมเปรี้ยวมาจากมะเขือเทศ มีหวานมาจากกระดูกมะเขือ แล้วก็เค็มจากกะปิเกลือนิดหน่อย ก็ผมจะเพิ่มน้ำปลาอีกหน่อยนึงครับ ให้รสมันเด่น ก็ลองไปก่อนเลย มันจะประมาณนี้นะครับ น้ำจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าน้ำเยอะมันจะดูหลงเหลง อ่า น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับเมื่อกี้ ไม่เต็มช้อนโต๊ะดี ขออีกหน่อย เพราะว่าวันนี้ผมใช้ช้อนแบ่ง เขาเรียกช้อนแบ่งเกาหลีอะไรสักอย่าง มันจะใหญ่กว่าช้อนโต๊ะนิดนึง อย่าลืมนะครับ หมายเหตุนี้คือในเครื่องแกงเรามีกะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ผมจึงใส่น้ำปลาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าจืดอีก แล้วก็ผงปรุงรสครับ เราเน้นรสชาติ ทำกินเองไม่ได้ยากอะไรมากมายก็ จัดไปเลยครับครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เรื่องจริง ใครบอกว่าไม่ใส่ก็ ก็โอเคแต่ผมว่า สมัยนี้แล้วมันมันติดไปแล้วอ่ะเพราะว่าเวลาเราไปทานออกออกไปทานอาหารข้างนอกพวกผงปรุงรสชูรสเขาหนักมากฉะนั้นเราจะติดรสชาติแบบนั้นมา แต่ถ้าเราไม่ใส่ได้ก็ดีครับแต่ถ้าทานเองมันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น โอเคแหลมแล้ว รสมันจะนัวขึ้นมา มีความกลมกล่อม หลังจากนี้ผมจะใส่ ผักที่เตรียมเอาไว้นะครับก็จะเป็น ใบชะพู ใบชะพูใส่เยอะๆหอมผมชอบอันนี้ส่วนตัว แล้วก็ ชะอมที่เด็ดเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เร่งไฟนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเบาไฟไว้ มันจะดูเหมือนเยอะแต่เดี๋ยวพอเวลามันสลดนะครับมันมันหดเนี่ย มันจะเหลือนิดเดียวละใบชะพู เคยแกงหอยอะครับแล้วซอยใบชะพูใส่ใส่เป็นกระมังนะครับ พอมันสุกมันหดลงมาเหลือหน่อยเดียว กลิ่นเริ่มหอมแล้วฮะ อันนี้น้ำน้อยเป็นเป็นปกติผมชอบน้ำน้อยอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบซดน้ำเยอะๆก็ เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงหรือว่าตอนเคี่ยวก็ใส่น้ำเพิ่มไปหน่อยฮะ หอม ต้องรอใบชะพูสุกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวเกินไป ก็เดี๋ยวตั้งอีกหน่อยหนึ่งเอาความชัวร์ไว้ ว่าใส่ค่อนข้างเยอะ บางทีมันไปทับกัน หนาไม่สุก โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟได้ แกงขนุนกระดูกอ่อน ของนายต้มโจ๊ก เป็นแกงเหนือนะครับอันนี้อาหารเหนือเลย ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ เพื่อนๆลองทำทานดูครับส่วนผสมก็ จะหายากก็ตรงขนุนอ่อน ตลาดในกรุงเทพนี่ผมแทบไม่เคยเจอ อ่าชะอมนี่ซื้อได้ใบชะพูตอนนี้ตลาดตามในกรุงเทพตลาดสดมีขายแล้วแน่นอน ก็อาจจะหนักตรงขนุนอ่อนนิดนึงแต่ผมว่า น่าจะหาไม่ยาก ลองลองเดินเดินดูครับ เน้นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารพื้นบ้านนะร้านอาหารอีสานที่เขาขายพวก ใบชะพูชะอมใบแมงลัก อะไรพวกนี้ครับ ผักบ้านพื้นบ้านเราน่าจะมีอยู่โอกาสหาได้ไม่ยากราคามันไม่แพงแต่เพียงแค่ว่ามันหาซื้อยาก ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวผมไปทานข้าวแล้วครับเพื่อนๆลองทำทานดูถ้าคนไหนอยากลองนะฮะเป็นอาหารเหนือ รสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวๆจากมะเขือเทศนิดๆเค็ม กำลังดีโอเค ก็เดี๋ยวส่วนผสมเช่นเคยโจ๊กเขียนไว้ที่ใต้คลิปครับเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูวันนี้โจ๊กต้องไปทานข้าวแล้วแล้วก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กนะครับจะได้ดูเมนูแบบนี้อีกเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบ มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับแล้วเจอกันในเมนูหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ